สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวในวันนี้คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมมีรถตกแต่งเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะส่งมอบนะครับคันนี้ก็เป็นรถรุ่นยอดนิยมนะครับ4 ประตู Highlander Z 1.9 สีขาวมุกเกียร์ธรรมดานะครับราคาของรถรุ่นนี้นะครับ 899,000 บาทนะครับ กับโปรโมชั่นนะครับที่ลูกค้าสามารถออกรถได้จริงนะฮะ4 ประตู Highlander 1.9 Z เกียร์ธรรมดา เงินดาวเริ่มต้นนะครับออกรถเริ่มต้นโปรโมชั่นอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ก็สำหรับโปรนี้นะครับผมปล่อยนะครับทำสินเชื่อลูกค้าผ่านมาหลายคันแล้วนะครับลูกค้าเป็นสามีภรรยากันกู้ร่วมกันระหว่างสามีภรรยาออกรถได้จริงใช้โปรโมชั่น 39,000 บาทตรงนี้ได้เลยกับ 4 ประตู Highlander 1.9Z สีขาวมุกนะฮะ ส่วนสำหรับเป็นสีอื่นนะครับอีก4สีไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีดำสีส้มหรือสีเทาแลมโบนะครับราคาจะถูกกว่าสีขาวมุกอยู่ 7,000 บาทนะครับราคาจะอยู่ที่ 892,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้โปรโมชั่น 39,000 สีขาวมุก ได้อุปกรณ์ตกแต่งครบแบบคันนี้เลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าโปร 39,000 บาทเนี่ยได้อุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าที่กำลังดูโปรโมชั่นดูรถรุ่นนี้อยู่นะครับ 39,000 ออกรถได้จริงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้าง ไปชมกันครับผม4 ประตู Highlander 1.9Z เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกนะฮะ 899,000 บาทนะครับ กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าสามารถออกรถได้จริงอยู่ที่ 39,000 นะฮะ ได้อุปกรณ์ตกแต่งครบๆแบบคันนี้เลย ลูกค้าที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถยอดนิยมนะครับรุ่นยอดนิยมเลยสำหรับรถรุ่นนี้ สีเทาแลมโบกับสีขาวมุกเนี่ยฮะก็จะเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็มาเจาะสเปคกันนะฮะกับโปร 39,000 เช่นเดิมครับฟิล์มกรองแสงนะฮะลูกค้าก็สามารถเลือกสเปคได้เลยไม่ว่าจะเป็น 40 60 80 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้ทางด้านหน้านี่ก็เป็นฟิล์ม 40% นะฮะ รอบคันนี่ก็ 60% เช่นเดิมเลย ยอดนิยมเลย 60 40 ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ให้จากโรงงานจากโชว์รูม ISUZU นะครับเรียบร้อย นี่ออปชั่นต่างๆนะฮะก็มาแบบนี้เลย ล้อแม็กขอบ 18 นะฮะเป็นลายนี้นะครับสำหรับรุ่นเกรด Z บันไดข้างมีติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อย ทางโชว์รูมของเราก็ติดตั้งตัวกระบะ liner นะฮะเป็นแม็ก liner ของ ISUZU แท้นะครับ นี่ มาพร้อมกล้องถอยหลังกับวินกับมือเปิดฝาท้ายตรงนี้เลย สัญลักษณ์เกรด Z ไฟท้ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกหรือว่าไฟหรี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น LED เป็นหลอด LED ให้ทั้งคู่เลยสวยงาม กันชนท้ายออกแบบแบบ built-in มากับตัวรถ มาดูออปชันกันนะครับ 4 ประตู Highlander 1.9 Z เกียร์ธรรมดา ออปชันถือว่าให้มาคุ้มเลยนะฮะสำหรับ เกรด Z นี่ฟิล์มกรองแสง 60% ด้านข้างนะครับ ถือว่า ทัศนวิสัยการมองเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ ใสเลย กันความร้อนเป็นเยี่ยม ทางด้านหน้านะฮะ 40% นี่นะฮะ ใส นี่ออปชันนะครับนี่คอนโซลด้านบนก็บุนุ่มนะฮะเดินได้จริง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกรด Z นะฮะก็จะมี ระบบช่วยเหลือขณะลงทางลาดชันนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้ เกียร์ธรรมดาขนาด 6 สปีดนะฮะ หน้าจอก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วรองรับการใช้งานสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นระบบ Android iOS นะครับ ปุ่มแอร์ก็จะเป็น 3 ปุ่มแยกแบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยมาพร้อมระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับมีมาให้ครบเรียบร้อยสำหรับเกรด Z ไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาหรือออโต้มีมาให้ครบเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้ทางด้านหลังนะฮะก็จะมาพร้อมช่องแอร์นี่มีมาให้ครบเรียบร้อยสำหรับเกรด Z พร้อมช่องเสียบ USB แผงข้างประตูต่างๆนะครับก็จะบุนุ่มนะฮะเดินได้จริงสีขาวเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังแบบ Coolmax นะฮะลดการสะสมของความร้อนสำหรับเกรด Z สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ ISUZU นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 4 ประตูรุ่นเตี้ยรุ่นสูงหรือว่ารถบรรทุกนะครับทางโชว์รูมเทอร์มินอลของเราก็มีจำหน่ายครบทุกประเภทเลยนะฮะเบอร์โทรตามนี้โทรมาได้เลยครับ 0814676289 นะครับไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับท่านอาจจะมีประวัติการ ผ่อนล่าช้ามาบ้างนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่มีประวัติการผ่อนอะไรมาเลยนะครับทางโชว์รูมทางผมนะครับมีทีมของไฟแนนซ์นะฮะที่คอยช่วยเหลือให้ท่านได้เป็นเจ้าของรถกันง่ายๆครับผมโทรมาได้เลยครับพูดคุยสอบถามกันก่อนนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถคันนี้ให้ชมกันอีกนะครับว่าเจ้าของรถคันนี้จะเป็นใครนะครับยังไงก็ฝากรับชมกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม